เป็นตะคริวตอนกลางคืนแก้ได้อย่างไร 90 ปีแข็งแรงวันนี้มีคำตอบครับ อย่าลืมกดติดตามกดดวงใจให้ผมด้วยนะครับ หลายๆท่านคงเคยเป็นตะคริวตอนกลางคืนกันบ้างใช่ไหมครับ ตะคริวตอนกลางคืนส่วนใหญ่เกิดจากการขาดแร่ธาตุแมกนีเซียมนะครับ แร่ธาตุแมกนีเซียมนั้นเป็นแร่ธาตุหลักที่ร่างกายต้องการวันละ 350 มิลลิกรัมทุกๆวันนะครับการที่ร่างกายทานอาหารที่มีแมกนีเซียมไม่เพียงพอนั้น
Okay.
จะทำให้เราเป็นตะคริวตอนกลางคืนได้บ่อยๆนะครับ แร่ธาตุแมกนีเซียมนั้นมีในอาหารจำพวกเมล็ดธัญพืชต่างๆ เมล็ดถั่ว เมล็ดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เมล็ดอัลมอนด์ อยู่ในผักใบเขียวและผลไม้เช่นกล้วยนะครับ แต่ถ้าท่านทานอาหารที่มีแมกนีเซียมไม่เพียงพอ ผมแนะนำให้ท่านทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีแมกนีเซียมนะครับ การที่ท่านทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีแมกนีเซียมให้เพียงพอนั้นจะทำให้ตะคริวตอนกลางคืนหายได้ครับ ปรึกษาปัญหาสุขภาพกับหมอพิเชษฐ์ได้ที่โปรไฟล์ TikTok นี้นะครับ